วันนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับผมจริงๆคือผมเจออยู่ใน Facebook นะฮะกำลังเลื่อนๆอยู่แล้วก็นี่เด้งขึ้นมาแล้วก็มีคอมเมนต์จากลูกค้านะครับว่ากาแฟรสชาติโอเคเลยครับผมวันนี้ก็เลยจะมาลองด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับชื่อร้านก็แฟนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแนะนำเท่าแก่นะครับเท่าแก่เนี้ยนะครับของร้าน ครับชื่ออะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเดียนะคะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟค่ะ
โอเคร้านนี้เป็นมายังไงครับเนี่ย
ก็หลักๆก็จะเป็นคอนเซปต์ของพี่ที่เป็นแฟนเป็นผู้ชายที่เจ้าของร้านนะคะที่ชื่อก็
อ่า อ่าฮะ อือฮึ
แกก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นก็แฟ
อ๋ออันนี้ที่มานะครับ โอเคเปิดมานานหรือยังครับผม
4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้ยังว่าถึงมีฐานลูกค้าเยอะเพราะว่าในอันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือว่าไปเจอร้านน้องเข้ามาจากใน Facebook นะครับผมคือนั่งหาร้านกาแฟไปกินเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็มีคอมเมนต์ในทางบวกนะครับก็คือมีแต่คนชมว่ากาแฟอร่อยนะครับผมก็เลยวันนี้เลยมาลองดูนะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นแนะนำเมนูอะไรดีครับ
อืถ้าเป็นให้แนะนำก็จะมีหลายตัวค่ะตอนนี้
นี่เดี๋ยวผมโฟกัสเมนูนะ
ค่ะ
นี่ตัวขายดีนะครับผมน้องเขาจะเน้นไว้
ใช่ค่ะ ก็จะมีกาแฟมะพร้าวค่ะแล้วก็เป็นตัวคาโคล่า
โอเค
ค่ะแล้วก็จะมีกาแฟส้มค่ะ
Orange Coffee เนาะ
ใช่ base ของทางร้านก็จะมีเป็นอเมริกาโน่ก็จะมีเป็นพวกกัน
เดี๋ยวแปลอังกฤษเป็นไทยหน่อย <laughs> base คืออะไร basic เหรอ <laughs> กาแฟตัวอ่าฮะ
อ่าใช่ค่ะก็คือเป็น basic ของทางร้านใช่ค่ะจะเป็นตัวบราซิลของบราซิล
อ๋อ มันเป็นเมล็ดกาแฟนำเข้าจากบราซิลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อนี่ก็คือตัวนี้เนาะ
ใช่
บราซิลเซโรโด อะไรจากัวเนี่ยนะ
จากัวใช่ค่ะ
อ๋อ มีให้เลือกอ่ะตัวนี้ก็มีใช่ไหม
มี
หรือว่าเป็นตัวนี้ดี
ก็คือก็คือจะใช้กาแฟตัวนี้เลยค่ะที่ทำ
แล้วแต่ เลือกตามที่เมนูแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ coconut coffee แล้วกันโอเคมันมีระดับไหม
ได้ค่ะ ก็จะมี
ระดับความเข้มอะไรไหมหรือว่าเหมือนกันหมด
มีคั่วกลางกับคั่วเข้มค่ะ
ครับผมเอาเป็นคั่วกลางเหรอ
ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูกาแฟเพราะคอมเมนต์ใน Facebook ที่เห็นมาเขาเชียร์กาแฟแล้วเกินก็เลยขอลองกาแฟแล้วกัน
เขาจะเรียกว่าเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ค่ะแบบ manual
อ่าฮะ โอเค
จะเป็นแบบ slow bar
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ใช้จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวก๊อปปี้ตัว alarm
โอเคเริ่มเลยอันนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรชั่งเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องชั่งก่อน
โอ้
ต้องเป๊ะค่ะ
ไม่มีเขาจะมีสูตรนะครับ แต่ละที่เขาจะมีสูตรความอร่อย ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกาแฟกินอย่างเดียว อ๋อเขามีช่างตวงด้วย
อันนี้ตั้งไว้ตั้งแต่ คริสต์มาสแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เรียกว่าใช้ทีเดียวต่อเนื่องเลยครับผม
ใช่ค่ะให้คุ้ม
<laughs> เวลามันผ่านเร็วไม่ต้องเอาเก็บ แป๊บเดียวเดี๋ยวเอาคริสต์มาสอีกแล้ว
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตัวแถมนะคะทำเกลี่ยหน้ากาแฟให้มันเรียบค่ะ ก็ ต้องแถมกดนิดนึง ให้กาแฟมันแน่นนิดนึงนะคะ
โอเค อึบอุ้ย
อันนี้ก็จะ หมุนขึ้นให้มันสุดเพื่อที่จะได้หมุนกลับลงมา ให้มันเป็นแรงดันกาแฟตัวกาแฟไหลลงมาค่ะ อันนี้ก็คือ ไล่กาแฟตัวปลายกับตัวหางกาแฟค่ะ ให้มันให้ไหลลงมาให้มันหมดเฉยๆส่วนตัวกาแฟที่เราจะเอาจะทำให้รสชาติกาแฟมันขม
อ๋อ ที่ร้านนี่จะอยู่ใกล้สถานศึกษาอะไรบ้างครับผม
จะใกล้ มอราชมงคลค่ะจะอยู่หลังมอราชมงคลแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัว
อ๋อ
มอบัณฑิตเอเชียค่ะ
โอ้โหได้มอใหญ่
แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นตัวศูนย์สร้างทางค่ะ
อ๋อเป็นราชการหนึ่งเป็นมหาลัยสองใช่ไหม
สองใช่ค่ะ
โอ้ทำเลดีเลยครับผมเพราะว่าอย่างนี้มีคนเยอะ โอเคครับ นี่ได้คร่าวๆนะครับ ผมมีท็อปปิ้งเป็น coconut นะครับ ก็มะพร้าวนะครับผม <laughs> ครับเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น coconut coffee นะคะเป็น signature ของทางร้านค่ะ
ครับร้าน
ร้านก็แฟค่ะ
โอเคครับผม วันนี้นะครับได้ลองกาแฟอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็คือกาแฟมะพร้าวอ่อน ซึ่งบาริสต้าวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องเดียนะครับผมซึ่งก็คือเจ้าของร้านนั่นเองนะครับผมน้องอัธยาศัยดีนะครับ ใครอยู่โซนประชาสโมสร หรือว่าใกล้เคียงก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางร้านก็แฟนะครับผมแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ